ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะ ในแต่ละวันนะ24 ชั่วโมงเท่ากันหมดนะ แต่แต่ละคนก็จะใช้เวลาหมดเวลาไปกับสิ่งต่างๆไม่เท่ากัน ถ้าเราหมดเวลาไปกับสิ่งที่มันไร้สาระ สิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตเนี่ย ติดเกมมากเกินไป ใช้เวลามากเกินไป ติดเที่ยวมากเกินไป ติดเล่นมากเกินไป ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปนะ หรือทำสิ่งต่างๆที่มันเหลวไหลไร้สาระเกินไป เราก็มักที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเสมอ ติดเป็นหนี้เป็นสินบ้าง ติดการพนันก็หมดเนื้อหมดตัวบ้าง ร่างกายพังสุขภาพย่ำแย่บ้าง ครอบครัวพังบ้าง นี่คือโทษของความสุดโต่ง หย่อนเกินไป หมกมุ่นบางสิ่งบางอย่างไร้จนเกินไป เราก็มักต้องเสียบางสิ่งบางอย่าง โอกาสความสำเร็จในการใช้ชีวิตต่างๆ เมื่อเราเห็นโทษ ของผลกระทบที่ตามมา เราก็ปรับชีวิตของเรา จนพบจุดที่เรียกว่าความสมดุลในการใช้ชีวิต ไม่หย่อนเกินไป ไม่ตึงเกินไป ไม่ปล่อยไหลเกินไป ไม่หมกมุ่นเกินไป ไม่บีบเค้นเกินไป มุ่งมั่นที่จะเอาชนะคัดค้านเกินไป เรียกว่าดำเนินอยู่ในทางสายกลางนั่นเอง มีชีวิตที่พอดี มีความเป็นปกติ มีความเป็นธรรมดา ก็เรียกว่ากลางๆนะถ้าเรามุ่งไปไหนมันจะเหวี่ยงไป เราจะหมดเวลาไปกับสิ่งนั้นมากเลย แต่ถ้าเรากลางๆ เราจะสามารถ balance การใช้ชีวิตสมดุล ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับคนในครอบครัว ดูแลเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่ ดูแลเอาใจใส่สามีภรรยาคนที่เรารัก ดูแลเอาใจใส่ ลูกหลาน ดูแลเอาใจใส่ญาติมิตรสหายต่างๆ จัดสรรเวลาแล้วมันลงตัว มีความสมดุล ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่หมดเวลาไปกับบางสิ่งบางอย่างไม่เท่ากัน ให้เรามาทบทวนรับปรับทุกอย่างให้มันอยู่ในความพอดี ดำเนินชีวิตอยู่ในทางสายกลาง มีความอ่อนโยนต่อตนเอง อ่อนโยนต่อผู้อื่น สัมผัสสิ่งต่างๆด้วยใจที่อ่อนโยน ดำเนินชีวิตอยู่ในทางสายกลาง มีความพอดี มีความเป็นปกติ มีความเป็นธรรมดา มีสมดุลในการใช้ชีวิต สามารถ balance การใช้ชีวิตได้ การ balance คือทักษะในการใช้ชีวิต เราท่านทั้งหลายจะพบกับชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้